บอยพี่น้องเบิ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 งมันอีหยังนี่ ยำวุ้นเส้นใส่สบายนางผ้าขี้ริ้วห่อทอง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 ใส่หลายอย่างขนาดเบิงเอามีอย่างแน่มันน่ะเลิศสำนึกแต่มีเบคอนพร้อมมีฮอทดอกมีอหย่างนี่มีหมูสับมีกุ้งโอ้ยพี่น้องเต็มถาดคือเกาหิมะหิมะมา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 เบิงผัก เลิศสำนึกแต่หีนม ยายชมพู่สายนมเยอะๆยายชมพู่สายนมเยอะๆหิมะพี่น้องมากินน้ำกันเบิ่ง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 เป็นตาแสบบ่จ้า จ้าพี่น้องบ่เลยสมัยแต่นั้นเดี๋ยวเราขอบ้างแก้วนมกัน สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่บ่เบิ่ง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  ยำอย่างนี้ยำวุ้นเส้นผัดสบายนางผ้าคีริ้วห่อทองโบยยำรวมมิตรนั่นน่ะบอกง่ายๆซะ มันน่ะเลิศสมัยแต่มามามาโซยกันโซยกันมาสิมามาโซยกันโซยกันออกมาโซยออกมาโซยมาโซยยำวุ้นเส้นกับยายชมพู่ พี่น้องหิมะบัดที่นี่มาลุย เชียดเท่านี้จากพี่น้องสุขูสู่คน ดื่มนมเยอะๆจะได้โตเร็วๆ เลิศสำนึกแต่ ลุยได้บัดที่นี่โอ้พี่น้องเอ้ยมันละเลิศมันละเลิศมันละเลิศเบิ่ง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 พุ่นน่ะ สบายนางผ้าขี้ริ้วห่อทอง เฮ้ย แซ่บแซ่บเผ็ดถึงใจขนาดเลยอู้พี่น้อง เผ็ดถึงใจจริงๆ รออยู่ก่อน ไว้มันสิเนาะ จะได้กินถนัดต่อ เอาผักมาทั้งนี้ มามันน่ะเลิศบัดนี้บ้า พี่น้อง โอ้ยพี่น้องมันห่อนมันห่อนมันห่อนคำใหญ่ไปทางใดมันห่อนมันห่อน ทั้งเผ็ดทั้งห่อน มันละแซ่บ รส ฮอทดอก แซ่บฮอทดอก กุ้ง หวาน นั่นแหละแซ่บฮอทดอกนี่ รสชาติคืออยู่เซเว่นไหม เซเว่นอีเลเว่นบ้านเฮาไหม หนังรสชาติเหมือนกันเลย แซ่บ เขายำก่อน เผ็ดเผ็ด แซ่บ เห็ดเอกแล้วนี่ หวานลวกลิ้น มาซื้อเลข ซื้อเบอร์เงินเบอร์ทอง ซื้อลอตเตอรี่ ไม่นะ ก็ได้ไปนั่งซื้อ อยู่เมืองไทยก็ซื้อได้อยู่ออสเตรเลียก็ซื้อได้หมด ขายถึงออสเตรเลียขายถึงเมืองไทย มาพี่น้องเอ้ย นี่เขามาส่งมาให้ ฝากกินก่อน กินแล้วไปเบิ้งหนัง น้องไทยเลิกงานสิพาแม่ไปเบิ้งหนัง วันนี้มันพฤหัส วันที่21 21เนาะ21 เมษายนเนาะวันพฤหัส แซ่บ กรอบกรอบ แซ่บ ฮอทดอก รสชาติอยู่เซเว่นเลยพวกเราเคยซื้อกินบ้าง ฮอทดอกเซเว่นมันแซ่บ คือน้องวันเพชร เรื่องสมัยจัน อ้าว ไม่แห้งท้องยามนิ้ว พี่น้องเอ้ย ฮ้อน จะพ่อจะแม่ มาเลย นกมันจีบกัน ฝนตกมันหนาว มันชวนกันเข้าที่นอนนะ ไปต่อไปนอนไปนอนนก เมื่อเช้าฝนมาตกแต่ฝนตกเมื่อคืนนี่หนาว บรรยากาศน่าเสียตัวพี่น้องเอ้ย เราหุ้ยอายขึ้นนวลเบคอน กับอันกุ้งเห็นบ่อายขึ้นนวลมันห่อนแห้ง บรรยากาศมันหนาเสียตัว ไม่ดีด้วย หนาว อากาศไม่เบิ่นอ่ะเดี๋ยวห่อนเดี๋ยวหนาว โอ้พี่น้องมึง อายขึ้นนวลพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงมันห้องปะ ตุ๊ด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  โอ้ห่อนเข้าไปก็ทันได้มันห่อนละ ไอ้ขึ้นนวลอ่ะ ทั้งห่อนทั้งปิดพี่น้องเอ้ยดินพองหมด น้ำไหนก็น้ำนั่น เป็นตะไน ตกค่ะ มันทั้งใจ ยังดิ้นได้อยู่ มันผักได้ได้แข็งแรง ยังจบผู้งาม มารถ กวนขึ้นมา ผักกินลูกห่อทอง โอ้พี่น้องเอ้ยทั้งแซ่บทั้งเตะทั้งห่อนพุ่นน่ะโอ้ผักกินลูกห่อทองพี่น้อง พุ่นน่ะโอ้ เลิศแต่ไม่แต่เลย อืม อร่อยไหม เอาห่อนปากหมด เผ็ด แซ่บหน่อย ไปกินน้ำแซ่บ เอาที่ข้ามให้กับขามั่วมาก ฝนตกแล้ว เมื่อมือดักฝนตกแล้วฝนตกเมื่อคืน ตอนนี้มันตกแล้ว ใจเกือบขาดพี่น้องโอ้เผ็ดแห้ง ทั้งเผ็ดทั้งร้อนปากแสบหมด มันเลิศ โอ้พี่น้องเอ้ย ใจจะขาดแล้วโอ้ย ใจจะขาดแล้วเอ้ยเบาเลยจะมันแต่ไหน อันนี้เป็นเบคอนนะเนี่ย ต้องเผ็ดทั้งร้อนแต่ปากมัน